นี่ครับ วันนี้ก็กลับสวัสดีนะครับผม วันนี้มางานนะครับ งานประกวดพระเครื่องนะครับที่ อ่าพันทิพย์บางกะปินะครับ ก็ได้มาถึงแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่า สนามพระเครื่องนะครับ เนี่ยจะได้พระอะไรบ้าง จะมาเดินดูด้วย แล้วก็จะมาเป็นกรรมการตัดสินพระด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ดูก็ตอนนี้มาคนกำลังมากันทยอยกันมานะครับเนี่ยกำลังทยอยทยอยกัน โอเคครับ ฝากติดตามไว้ด้วยครับ
นี่ครับวันนี้มีพระอะไรแบ่งบ้างครับ
ฮะ
นี่พระอะไรแบ่งบ้าง
โอ้ได้เดินมาเมื่อกี้ได้มามีพอมีแบ่งนะนะมาดูกัน จะได้อะไรบ้างมาดูเลย อยากได้อะไรมา ทีเด็ดทั้งนั้นนะ มึงเลือกเอาเลย อยากได้อะไร ซื้อมาเพิ่งซื้อมาเลยอ่ะ อยากแบ่งอะไรกันบ้าง ของจริง อ่ะดูเอาแล้วกัน
อืม
มาซื้อนะฮะวันนี้ อ่าพร้อมลุย เยอะแยะหมดทุกสาย
อืมข้อมุม
มีให้ทุกสาย มีให้ทุกสาย อ่าเดี๋ยวมีมุม
อืม
อ่าเผื่อมีมุม อันนี้นี่ได้มาไม่แพง ก็พิงรุ่นแรกบางกอก ยอดนะ งานนี้ยังมี
ทีเด็ดทั้งนั้นเลย
อ่า นี่อยากได้อะไรลองเลือกดูมีหมดซื้อได้ อ้าว ดูดิ โอ้เยอะ ได้เยอะอยู่ อ้าว นี่ ลองดูดิ มีอะไรบ้าง อ่า มีก็จะเป็นภาพอย่างนี้เนี่ย อย่างนี้เป็นหลวงพ่อพิงบางประกอบนะ เนื้อดิน นี่ก็เป็นปู่ทวด ปู่ทวดศูนย์หกวัดปราสาท
โห
อ่า นี่ปู่พิง อันนี้พ่อพระใส่รุ่นแรก พิมพ์ที่หายากนะ พิมพ์ปางสมาธิหายาก ส่วนใหญ่จะเจอเป็น อีกปางหนึ่ง อันนี้หายาก อันนี้บอกเลยรุ่นแรก อันนี้ อันนี้โคตรหายากเลยหลวงพ่อโอภาสี นี่เขาเรียกว่าอรหังนะ พระชัยวัฒน์อรหังนะ หายากมาก สองสี่เก้าแปด หายาก อย่างนี้ นี่หมดยังวะเนี่ย แป๊บหนึ่ง <laughs> เอาถามอยากได้อะไรอ้าวนี่
อ่า
จะจัดมี เอาลองดู
โอเค
นี่ ก็ใช้ได้ ลูกอมพ่อพิงบางประกอบ นี่เลย จัดมา หมดละ อ่าไม่มีละ อยากได้อะไรแบ่งนี่ครับ หวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ผลงานวันนี้นะครับ ได้มาก็โอ้โหพอสมควร ก็นี่ครับ เต็มโต๊ะครับวันนี้ โอเค นะครับ นี่ฮะฝากติดตามไปด้วย ใครมีพระเครื่องอยากแบ่งปันนะครับ แบ่งปันได้นะครับไว้พระแท้ เนี่ยเองจะเอาอะไรมาเลือกเอาเลยได้
โอเค
โอเคครับ